สบายดีพี่น้องก็สบายดี FC ทุกท่านเด้อที่เข้ามาชมช่องน้องคำพี่น้องเอ้ย ทางนี้กินบักมี่
ได้ที่พี่น้อง หิวข้าวมาหาเฮ็ดกินบักมี่พี่น้องเลย
สบายดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาบ้านลูกพี่น้องเอ้ย ขึ้นฮอดลานก็เลยมาเบิ่งว่าอยู่แนวใดกินแนวใด แม่ใหญ่จื้นกับบรมาจ้าเทื่อ
อยู่กันตาม
มาเห็นบ่อนอยู่อาศัยเพิ่นละบัด
มีจื้นแล้วมาครั้งแรกพี่น้อง
เมื่อโอ้
เรื่องมัน
คิวงง
มันบ่เหนียวบ่ลูก หืม
มักมีหยังมึงมีผายบ่
บ่มีผาย
เฮ็ดพวกนั้นนะ บ่มีนาง
พุ่นก็พุ่นบ่มีนาง
กุ๊กนางมีนางพี่น้อง
มันทันแก่ มันแก่ก็จะมาฝาก
ตู้เป็นห่วงสามอันน่ะดิ
ยังบ่ทันแก่นะแม่
มีหนังน่ะ
โอ้
กินก่อนกินข้าวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังแกงเห็ดอยู่
มันมาไว้งานนี่เนาะ แป้นเติบมันเด้
มันใหญ่มาไว้กันให้มื้อนี้แตกคักปานหยัง
ยามมื้อแลงเด้อ เดี๋ยวเว้นตก
ยามมื้อแลง
จังจูด
จังบ่ง่าย
มื้อใดบ่มีลมมีควรจะจูด แต่ปั๊บมีลมมีหยังก็อย่าไปจูดได้ จูดแล้วก็เก็บมาใส่น้ำมัน ปลูกทางปลูกก็คือเดียวไปคือหกคือแท้
แซ่บอยู่บ่ หวานอยู่
แซ่บ หวานพี่น้องเอ้ย เฮาน่ะกินฮอดอันนี้มัน
กินดอกมี่พี่น้อง กินหลายๆเด้อ ยังหลายหมากอยู่
ฝนสิตก
ยังหลายหมาก
มันมีดกอะไร
ฝนตกก็
กินเต็มที่เลย ต้องยานมืด
เห็นอะไรเนาะ เสื้อผ้าก็ไปซื้อมาเปลี่ยนยาย เด็กก็สิพายายลุยแล้วคะเนี่ย
แต่จะทางเปื้อน
มาซื้อเสื้อน้องบัว
ทางเปื้อนบ่เมื่อยละยาก
มาซื้อเสื้อน้องบัวแล้วมาใส่บ่แลงบ่ต้องมือ นอนซะก่อนก็เธอได้มาแล้ว
อื่นก็ไปหาเลาะเฮ็ดต่อ
อื่นมาหาเลาะเฮ็ดต่อ
กินก็มีบ่ได้อึด
เอาแนะนำ
เสือเต้นก็บ่ได้
แล้วเบิ่งก่อนเลยเนาะ
มาเต้นหน้าฮ้านบ่
เฮ้อ มื้อแลงหน้าฮ้านได้พี่น้องเอ้ย
หาลุยขี้ตมฝนตกหามันน้ำเหลือง
เขาเจ้ามาเก็บอยู่เฮือนเฮาก็ 30,000 เนาะ ไปจ้างหมอลำเรื่อง เฮาก็ต้องไปเต้นที่พี่น้องนะ
80 บาทไปละ
อุ้ย 80 บาทพุ้นเนาะ
คำแท้ มันขนาดนั้นมันเต้นมันครบที่เลยเด้อ คันเขาเจ้าว่าอย่าเต้นแฮงหลาย อ้าว ข่อยก็ออกเงิน
เขาก็ออกเงินหลายบ่ เขาก็ออกเงินหลาย สมูเต้นสมูบ่
ข้อยสิเต้นส่ำหมอลำเรื่องนี่แหละว่าบ่
เฮาก็สิไปเต้นให้มันคุ้มก่อนนะ
จื้นก็สิไปเต้นคือกัน
ให้มันคุ้มค่า
แม่ใหญ่จื้นไปเต้นอยู่
ให้มันคุ้มค่าเงินเนาะ ไปเต้นมันคุ้มค่าเงิน
พี่น้องอยากเห็นบ่แม่ใหญ่จื้นเต้นนะ
น้องเห็นแล้ว
เห็นแล้วก็อยากเห็นอีกบ่
อันน่ะฟ้อน อันน่ะบ่แม่นเต้น เต้นน่ะจะมันส่งดาวเลย
ดึงยากจังไหน
ลืมให้เบิ่งใกล้ๆ ให้เบิ่งใกล้ก่อน โอ้ย แต่บัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
มีแต่บัวใหญ่ๆ ขนาดว่าหมากบ่ได้ใหญ่เด้นี่พี่น้อง คันหมากใหญ่จักสิส่ำใด
เออ บ่ เราลองมาผ่าเบิ่งในเหงา
ยังบ่สุกติ
สุกบ่จัก แก่แล้วบ่จัก
จะดำแหละ ได้หมากใหญ่นะ ส่ำอันกำปั้นไอคิวนี่แหละ บัวหนึ่งอันน่ะ ปี
หมากใหญ่สุกแล้วบอกหน่อยเด้อคิวเด้อ สิได้มากินนี่
เดี๋ยวสิบอก
จะเอากระสอบมาใส่
ป้าสนีมาตอนนั้นก็ได้กินเนาะ
ลิ้นมือตัวเอง
ลงมาเอาเองดอกลูกเอ้ย หมากมี่นะ
ฟังกันเด้อ เคยเสื้อแดง
บ่ให้เอาขึ้นไปให้ หมากมี่นะสิลงมาเอาเอง
เอากระสอบมาใส่
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง
เนาะคิวเนาะ
สิถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย ไอคิวแล้วสิได้มาส่งคนมามาเนาะคิว
ยังลูกหล่ะ
อันนี้รถมึง
เพลินๆ ต่อด้วยกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแกงเห็ดเด้อพี่น้อง
<laughs> ตอนนี้กำลังมาแต่หาเห็ด กำลังค้างหม้อเห็ดไว้ กำลังแกงเห็ดไว้
พี่น้องเอ้ย
โอ้ อันนี้จะคือผม
ขอใส่สายเดี่ยวสายกินไปเลย
นี่จะคือผมอีเจออีแท้วะ
ผมสนีได้มื้อสงกรานต์ ผมปาสนีมื้อสงกรานต์ กินแล้วได้บ่ได้ต้องจ่งไว้เด้อ
พอละ ไว้คิว
ว้าย เห็ดหยังอะน่ะ
มื้อแรกสิไปฮอดหมอลำเรื่องบ่
เนี่ยสิฮอดหมอลำเรื่องมื้อแลง
คิวเบิ่งในหน้าแม่ใหญ่นะคิว คิว เบิ่งในสายตาแม่ใหญ่นะ น่ะ ไอ้คิว
คิวย่าน
เบิ่งในสายตาแม่ใหญ่นะคิว
เจอจักมาเห็นได้ไดเนาะ
บ้า
แม่ใหญ่ตาสมตาหวานพี่น้องเอ้ย
มึงดูพี่น้องเพิ่นใบ้เดินเมื่อยๆ เพราะยังไง ตาสมตาหวาน
เอ้า
ติดหัวติดหางไว้เลยบ่
แม่ใหญ่ผมสิเหนียวแล้วบัดนี้
มันติดอยู่
เส้นผมสิติดกัน นี่ขาวๆ นะ
เอาให้ร้อน
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่
มือเปื้อนบ่ต้องสางดอก
แม่ใหญ่มาหมากมี่แหละพี่น้อง
พอแล้วนะ
ลงไปมือหมอแกงเห็ดก่อน
ไป
แกงแหละจ้ะบ่
แกงเลยหยิบกัน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ ข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย เอาลูก อ่ะ อ่ะ จักหน่อย จักหน่อยนะ
อยู่เดี๋ยว
แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ขนาดเตียงก็ยังเต็มเลย
ปีนี้สิมาได้กินแกงเห็ดปวก มื้อทำอิดทำบ่อเลย มื้อนี้มันเป็นมื้อหยังมื้อนี้
5 วันเลย
วันพฤหัสบ่
สวัสดีพี่น้อง
น่าสิแม่นเด้อ
วันพุธมื้อนี้มื้อวันพฤหัส
ว่าบ่
พฤหัสเบิดมื้อแล้วมื้อนี้
มีวันพฤหัส
วันพฤหัสบ่
พฤหัส
โอ้ย ตลาดนัดเฮาลืม เฮาลืมอีกแล้ว
กินมื้อเช้าก็มาดู
กินเหรอ
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
หายามา อย่างมันปวดบ่
แซ่บเนาะ ครั้งแรกของปีเลยพี่น้องเอ้ย
โชคดีเลยพี่น้องเอ้ย
ปกติได้กินน่ะเดือน 6 เดือน 7
ยังไข่อยู่ไปยังแหละมาแกง
โชคดีนะเติบ
น้องหนาไปยืนในกกไม้แล้วบ่อนเห็ดเอา ยืนเลยยืนถ่าฮะ
บ่เห็นเห็ดบ่
ไอ้เห็ด
มายืนถ่าเห็ด
นะ พวกคนมาเก็บเห็ดบัด
บ่แบบว่ามันแสงแดดอะนะ เฮาเหลื่อมตาเฮา แต่ก็ยังบ่เคยเห็นดอกเห็ดเลย แม่นบ่ติดตาซ้ำ
ตำเหล็กช่องหน่วยนะ อย่ามันเผ็ด
พอดีกินเนาะ
ผักเนาะ ใส่หลายๆ เนาะ
เอาอยู่พ่อเขาเลยใส่บัก
ใส่แซ่บ
ลงมาส่ง
มา
บ่
ใส่รถไฟลงมา ได้จ้ะ
มีข้าวกินอยู่ได้อยู่
ยังบ่ได้ไปหมัก บ่ได้ไปซื้อ
มันบ่พอกินยังมาเอา
10 สอบมันก็มาฮอดได้อยู่แล้ว
ยังหลายอยู่
อารมณ์ดี สอนถ้วย กินอยู่บ่เนี่ย บ่แม่นแนวลำ
เอาระเบิด
มื้อนี้นึ่งข้าวหลายเป็นพิเศษพี่น้องเอ้ย โอ้ย เต็มสองติ๊บ ต้อนรับแม่ใหญ่กับอันป้านา
เต็ม จะเสร็จอะไรกิน
เต็มนี่ พัด พัดเอ้ย
พัดบ่
ดูพัดเราสิกินซอย
กินเบิดเต็งบ่ว่า
บ่ มาสิค่ำบ่ย่านมืดบ่ มันจักโมงเหรอ
บ่ายโมงบ่าย 2 แล้ว
รถถ้ามีตาอยู่แต่ว่า
ลุกลุกลุก เสื้อบ่ได้ใส่ เสื้อบ่ได้ใส่ซ้ำ
สดกินลูกเอ้ย มาชื่นก็ดีใจพี่น้อง
อันไว้ให้เขาแกงเทิงๆ พุ้น
นี่ใส่ก็เฮือนและดองถัก เทิงทางใดทางผู้ โอ้ บ่จักดอก ถ้าบ่มาหลายมื้อไปหาหลอก
ทางเฮามาเพิ่นแม่
บ้านน้องวัด ก็แล้วบ่มี รับเดี๋ยวน้องวัดแล้วมีผู้บ่าวอยู่
หือ
แล้วมีผู้บ่าวอยู่
โอ้
เราบ่ได้อยู่เฮือนเนาะ
ชื่อมูล
เราอยู่เฮือนนำน้องเรา อยู่บ้านน้องวัด นำน้องสาวเรา น้องสาวเราก็บ่มีผัว
ผู้ใดผู้เบื่อเฮ็ดว่างั้นน่ะบ่
อยู่นำกัน ผู้เบื่อเฮ็ด
ผู้ตายก็แม่ขาวหั่นนะ แม่ขาวเกิน
ผู้ตายก็ต่างหาก
ผู้ตายก็เนี่ยแหละ พี่น้องคือกันแหละ
ยายพี่น้องกัน หนึ่งรอดตาย
ตายก็มีบ่
ตายผู้น้อง
พี่น้องกันรอดตายกัน
ผู้คนเป็นสัตว์
แล้วเราบ่ได้กินน้ำหมู่อยู่ไหมนะ บ่กิน
น้องรอดตายน้องของมึงไงนะ หักแต่หักแต่
โอ้
เบื่อเฮ็ดมั้ง
เอาเห็ดมา
เห็ดน่ะเคยกินอยู่ เห็ดนั่น แต่เป็นที่ฟัง
รู้ ฮะ
หากันเว้ากันพี่น้องไง
กำลังกินข้าว
นับเหรียญกันมาตีกับบังกัน นับมา เออ กันมาว่า
25,000
พี่น้องสิว่าคือเห็นแต่แม่ใหญ่จึ้งกับน้องหนากินสองคน
เจ้าของเฮือนบ่เห็นบ่ มาเล่นน้ำบ่เห็นเจ้าของเฮือนกินน้ำบ่
คิวเล็กไปกินบ่คิว
เด้อคิวเด้อ
แกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย จะแม่นแซ่บเด้
กินเลยเด้อยายสดกินแล้ว
เบิ่งเบิ่งสิสดกินเนาะ
แล้วเลยออกบ่อยู่พุ่นน่ะ อยู่บ้าน
ยัง ยัง
ก็เทปวกไงเนาะ
แต่เฮ็ดอันอื่นเนาะ
คันว่าออกก็คือสิบ่หลายนะ เวลาพาไปเลาะก็ส่ำหนึ่งก็บ่เห็นดอก บ่มีไผได้ มันแต่สามีได้อยู่ในวัดนั่นนะ
ไปเลยไม่ค่อยเห็น
ถ้าไม่ล่มบ่แม่
แม่จื้อนี่แล้วเห็นกระดาษ ว่าแกงลงวัด เออ บ่ได้แกง
แม่เจ็ดได้ปบมากินอยู่พี่
เอาเฮ็ดอยู่วัดก็สิบ่แกงลงวัดเนาะ
แม่ แกงกินอยู่เฮือนเคยสิคือบ่เนาะ
บ่ได้แกงซะ อื่นพุ่นละ
ปลาพี่น้อง อุ้ย บ่ได้กินนะสิได้
เอาไว้สัก
กินโลดอยู่ในสารมันเป็นหยัง
สารไอคิวได้นี่
เป็นหยัง
กินโลด
ตะกี้ว่าสิบ่ให้ปานัดลงมาว่ะยังบ่ได้เฮ็ดพี่น้องยังมาเสียเที่ยว ถือว่าโชคดีอยู่หลายเชียว
ทำนี่ก็ดีแล้ว
โอ้ยเฮาบ่ได้ตั้งใจดอกได้ก็ได้บ่ได้ก็อย่าคิดว่าอยากมาเล่นได้คิวพี่น้องเอ้ย
นะว่ามาผัดบ่ได้เฮ็ดแต่สิหา
ตั้งใจว่าอยากมาเล่นได้คิวว่าสิมาผู้เดียวนั่นแหละแต่แรกๆก็ว่าแม่ใหญ่จื้นบ่มานำ
ทำไมยายจืดมามากับสิมาแมันบ่มัน
มาถ้าบ่ไปก็ย่างว่าหาเฮ็ดก็สิมันยังมานอนอยู่ในนี่แหละ
มาขอไอคิว
เจ้าบ้านไม่อยากบ้านลัดทางมาผู้เดียว
บ่ยากเลยเนาะเร่งรถไปไวแล้ว
แม่ไม่ได้ชื่นญาติแล้วนะญาติผู้ว่าลา
บ่มีผู้บ่าวบ่แซวแถวกะตะอีน้อย
ไม่
บ่มีดอกมีแต่ผู้บ่าวเฒ่ารุ่นแม่ใหญ่จื้นนั่นแหละ
นี่ว่ามีแต่ให้น้องนัดมาอยู่ซั่นดอก
ไปแบบเงินขังๆนี่ว่า ขังคงซื้อ
มาทางจังหวยเนาะแนมมาเห็นเซยได้เนี่ย
เห็น
จื้อเด้
เห็นไม่โอซีเนี่ยมันเห็น
หน้ายาเฒ่าทุกโตแม่ว่าลาดไปนี่ ลาดไปนี่ซื่อๆแม่นบ่ ตามทางเสร็จนี่แล้วไปแล้วไปลาดขวมไปสว่าง แม่ว่าสิสุดอยู่ ก็ว่าเด้
ถึงแล้วช่วงนี้แล้วนะ
เออ
ช่วงนี้
นี่แม่ว่าคันแม่นบ่ตามทางขี่รถไปบ่ลาดไปนี่แม่ว่าสิถึง เคยลาดอยู่บ่
เคยแล้วยัง
เออย่างมาแล้ว
เคยยัง
เคยอะไรอย่าง
เออ
แม่ควมครัวมาแม่ก็มาสังเกต
มันโค
ลาดไปนี่ว่านา ใกล้เติบบ่ลูกเอ้ยใช่ไหมไปนี่
บ่ไกลไปนะ
เขาอยากไปหน่อยได้เนาะอยากไปบ่เฮิงก็ฮอดเนาะมาไปหาเฮ็ดเพาะกัน นั่นแหละ
ลาดไปนี่นะ
มันบังป้า ข้ามวยมันนี่ข้าม
ครัวน้องอีเลื่อนน่ะก็เสียงรถใหญ่ขี่ก็ได้ยินใช่ไหมครัวน่ะ
แม่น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 
บึ้ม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 
ข้ามป้านี่ไปก็เลี้ยวเห็นหดหน้า มันชอด
ป้าทุกข้างทางไปนี่ได้
ผ่านปานหวย
นั่นแหละแม่มาสังเกตคน ขอกันเจ้าพี่น้อง
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้น้องคำแซมลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
ข้าจะกินแกงเห็ดปวกแล้วก็
เพิ่นกันแม่
สบายดีพี่น้องเอ้ย